อันนี้ตลาด Fisherman Market เนี่ยก็วันนี้เราปรับ นะครับยุทธวิธีก็คือหลังจากที่ประมงพื้นบ้าน ได้ไปจัดงานกันในแต่ละจังหวัดกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนได้ มอบนโยบายว่าทุกจังหวัดต้องมีจัด Fisherman Market เพื่อให้ ผู้บริโภคหรือว่าผู้นักท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัดเนี่ยได้รู้จักผลิตภัณฑ์ แล้วก็ หลังจากนั้น ผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นที่ รู้จักถูกสั่งซื้อโดยออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ถือว่าประสบ ความสำเร็จในเบื้องต้นนะครับ ทาง Fisherman Market ที่มหาลัยเกษตรที่หน้ากรมประมงตรงนี้นะครับ ก็ จะขยายกิจการผลิตภัณฑ์ออกไปนะครับ หลายๆตัวที่อาจจะประสบปัญหาหรือว่าเป็นช่วงจังหวะดีนะครับ อย่างเช่น ปลาน้ำจืดปลาดุกนะครับ เนื้อจระเข้เนี่ยก็ช่วงนี้อาจจะมาแทน เนื้อบางชนิดที่มีราคาสูงขึ้น ผู้บริโภคก็ หันมาบริโภคสัตว์น้ำแล้วก็บริโภคเนื้อจระเข้ที่เป็นทางเลือกได้นะครับ คุณค่าอาหารผมเชื่อว่าไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน แล้วก็ เนื้อปลาเนี่ยถือว่าเป็นโปรตีนที่น่าจะดีที่สุดนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ผู้ที่ อาจจะดูช่อง Facebook ของกรมประมง หรือว่าผ่านสื่อต่างๆนะครับ ช่วยกัน สนับสนุนผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำ หรือชาวประมงพื้นบ้าน ผมคิดว่าจากใจสู่ใจก็ทำให้ผู้บริโภค จะสามารถที่จะทราบได้ว่าเขาตั้งใจผลิตเพื่อพวกเรานะครับ ก็ขอบคุณครับ ขอเชิญชวนนะฮะ